สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ตะวันประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล ข่าวแรกวันนี้ไปจับตาความคืบหน้าของพายุไต้ฝุ่นกันก่อนค่ะ หลังไต้ฝุ่นฟงวองเคลื่อนผ่านฟิลิปปินส์ก็เบนขึ้นเหนือเข้าใกล้ไต้หวันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ กรมป่าไม้ได้ออกประกาศเตือนภัยสีแดงบริเวณทะเลสาบแม่น้ำหมาไทอัน ขณะเดียวกันก็ได้เริ่มอพยพชาวบ้านในตำบลกวางฟู่เมืองฮวาเลียนแล้ว โดยคาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นจะขึ้นฝั่งบริเวณรอยต่อของเมืองจาอี้และนครไทหนานในช่วงค่ำของวันพุธนี้ อย่างไรก็ดีจุดขึ้นฝั่งยังคงมีความไม่แน่นอน
อิทธิพลรัศมีไต้ฝุ่นและลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้ชายฝั่งไถตงมีคลื่นสูงประมาณ 5 เมตร คลื่นที่ซัดเข้ามาสูงกว่ากำแพงกันคลื่น ขณะที่แม่น้ำเปยหนานก็พัดเอาเศษดินทรายขึ้นมาบนบก เนื่องจากอิทธิพลของลมแรง เนื่องจากไต้ฝุ่นฟงวองมีแนวโน้มเบนทิศขึ้นเหนือเข้าใกล้ไต้หวัน กรมป่าไม้จึงได้ประกาศเตือนภัยระดับสีแดงบริเวณทะเลสาบธรรมชาติบนแม่น้ำหมาไทอัน ชาวบ้านใน 3 ตำบลรวมถึงตำบลกวางฟู่เริ่มมีการอพยพออกจากพื้นที่ ขณะเดียวกันเทศบาลฮวาเหลียนได้ประกาศหยุดงานและหยุดเรียนในวันนี้แล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าวันนี้ศูนย์กลางพายุไต้ฝุ่นฟงวองได้เคลื่อนที่มาถึงทะเลจีนใต้แล้ว ปัจจุบันเป็นไต้ฝุ่นกำลังปานกลาง หลังจากที่พัดขึ้นบกที่ภาคตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันแล้ว จะเริ่มอ่อนกำลังลง คาดว่าจะเข้าใกล้ไต้หวันมากที่สุดในวันพุธถึงพฤหัสบดีนี้
有机会在周三、周四这段期间通过台湾陆地上空，在接近我们以及在通过的这段期间，可能维持在轻度台风的程度。
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอิทธิพลรัศมีพายุไต้ฝุ่นประกอบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้ภาคเหนือภาคตะวันตกและแหลมเหิงชวนฝนตกหนักโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนพรุ่งนี้มีโอกาสตกหนักขึ้นวันพุธซึ่งเป็นช่วงที่ศูนย์กลางพายุไต้ฝุ่นเคลื่อนที่เข้าใกล้ไต้หวันและเคลื่อนที่ผ่านบริเวณฝนตกหนักได้แก่ภาคกลางภาคใต้รวมถึงฮวาเลียนและไถตงตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไปภาคเหนือยังคงมีฝนตกหนัก
会有一些共伴啊，或者是它的一些外环流在东部造成的一些强降雨，这个是无法避免，但是应该跟之前的几个台风比起来，应该是相对和缓很多。
นักอุตุนิยมวิทยาวิเคราะห์ว่าพายุไต้ฝุ่นฟงวองจะอ่อนกำลังลงอย่างชัดเจนเมื่อเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบไต้หวันเนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลไม่เอื้ออำนวยและจะส่งผลกระทบต่อไต้หวันน้อยกว่าที่คาดการไว้อย่างไรก็ตามยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักเนื่องจากอิทธิพลร่วมของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
คุณผู้ชมคะก่อนพายุไต้ฝุ่นฟงวองจะมุ่งหน้ามายังไต้หวัน เมื่อวานนี้ได้พัดขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์นะคะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย2ราย ทางการสั่งอพยพประชาชนล่วงหน้ากว่าล้านคน ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าคลื่นซัดกำแพงแรงมากจนพื้นสั่นสะเทือน คลื่นยักษ์โหมกระหน่ำประชาชนวิ่งหนีตายอลหม่าน ช่วงค่ำวานนี้ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นฟงวองพัดถล่มเกาะลูซอน เกาะที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดของฟิลิปปินส์ลมกระโชกและฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมรุนแรง บ้านเรือนในพื้นที่ลุ่มต่ำหลายหลังน้ำท่วมมิดหลังคา ทางการสั่งอพยพประชาชนฉุกเฉินราว 1,400,000 คน มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย2ราย บ้านเรือน 966 หลังพังเสียหายบางส่วน และอีก 78 หลังพังเสียหายทั้งหลัง สนามบินหลายแห่งใกล้กรุงมะนิลารวมถึงท่าอากาศยานนานาชาติถูกสั่งปิดถือเป็นไต้ฝุ่นรุนแรงครั้งที่2ในรอบสัปดาห์หลังเพิ่งเผชิญพายุไต้ฝุ่นคาเมกีที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า200ราย ช่วงนี้ผู้บริโภคต้องตรวจสอบเลขล็อตบนเปลือกไข่ให้ดีนะคะหลังเทศบาลเมืองจังฮวาสุ่มตรวจไข่ไก่ที่วางขายในท้องตลาดพบว่าไข่บางล็อตมีสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างเกินมาตรฐานถึง3เท่าซึ่งเป็นไข่ที่มาจากฟาร์มในตำบลผีโถเมืองจังฮวาโดยสงสัยว่าได้ส่งไปจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตฟงคังและร้าน PX Mart ใน 9 พื้นที่รวมถึงนครเทาหยวนและเกาสงขณะนี้ได้มีคำสั่งให้หยุดจำหน่ายและเรียกคืนสินค้าแล้ว
หลังเมื่อวานนี้ไข่ไก่4ล็อตจากฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งหนึ่งในตำบลผีโถเมืองจังหว้าตรวจพบสารเคมีฟิโปรนิลเกินมาตรฐานวันนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสุขอนามัยพืชและสัตว์จังหว้าเข้าตรวจสอบการใช้สารเคมีในฟาร์มดังกล่าว
先了解他这次为什么会有这个药物的产生。
กองอนามัยจังหว้าตรวจพบไข่ไก่ล็อต I47045 มีสารตกค้างฟิโปรนิล 0.03 ppm ซึ่งเกินมาตรฐานถึง 3 เท่า คาดว่ามีไข่ไก่ปนเปื้อนรวม 9 ชนิด ราว 150,000 ฟอง เบื้องต้นไข่ไก่ล็อตดังกล่าวกระจายไปยัง 9 เมือง ปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียกคืนไข่ไก่ล็อตดังกล่าวแล้ว
这当然是有时候会担心啦，我注意就注意说它有检验合格了，那是这样子。
สำนักงานป้องกันโรคสัตว์จังหว้าเผยว่าทันทีที่ได้รับแจ้งจากหน่วยงานสาธารณสุขได้มีการออกคำสั่งควบคุมการขนย้ายและการให้อาหารไก่ไข่ในฟาร์มดังกล่าวรวม 49,000 ตัวรวมถึงสั่งให้มีการตรวจสอบไข่ไก่และอาหารเลี้ยงไก่แล้วเทศบาลเมืองจังหว้าเผยว่าขณะนี้ได้มีคำสั่งเรียกคืนไข่ไก่ล็อตเดียวกันออกจากชั้นวางทั้งหมดทั้งนี้หากตรวจพบสารเคมีปนเปื้อนในไข่ไก่เกินกว่าที่กฎหมายการควบคุมการใช้สารเคมีในสัตว์กำหนดอาจต้องโทษปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 300,000 เหรียญไต้หวัน
วันนี้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถลงทะเบียนรับเงินหมื่นได้แล้วนะคะตามการประเมินของสถาบันการเงินระบุว่าวันที่ 12 พฤศจิกายนจะมีเงินเข้าล็อตแรกกว่า 9 ล้านบัญชีทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะสามารถกดรับเงินจากตู้ ATM ที่ติดสติ๊กเกอร์เข้าร่วมโครงการได้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ไต้หวันเริ่มให้ประชาชนลงทะเบียนรับเงินหมื่นจนถึงช่วงเช้าวันนี้มีผู้ลงทะเบียนทะลุ 4,900,000 คนแล้วกระทรวงการคลังเตือนว่าหากกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารไม่ตรงกับบัตรประชาชนหรือเป็นบัญชีที่ผิดปกติหรือถูกระงับอาจทำให้ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ในกรณีนี้สามารถลงทะเบียนใหม่หรือเลือกวิธีอื่นรับเงินทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปสามารถกดรับเงินจากตู้ ATM ที่ติดสติ๊กเกอร์เข้าร่วมโครงการ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจะสามารถเตรียมบัตรประชาชนและบัตรประกันสุขภาพมารับเงินที่ไปรษณีย์ได้ ประเทศเมียนมาเปิดปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์อีกครั้งเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนรัฐบาลทหารเมียนมาระบุว่ากำลังรื้อถอนสิ่งก่อสร้างราว 150 แห่งในศูนย์สแกมเมอร์ KK Park ซึ่งมีทั้งยิม สปาและคาราโอเกะ
เมียนมาที่เผชิญสงครามยืดเยื้อมายาวนานกลายเป็นแหล่งกบดานของขบวนการคอลเซ็นเตอร์โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่รัฐบาลปล่อยปละละเลยโดยแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้มาในรูปแบบ romance scammer และการหลอกให้ลงทุน
မြဝတီ မြို့ရှိ KK ပတ်နယ်မြေ မှာ အွန်လိုင်း လောင်းကစား မှုများ အွန်လိုင်းလိမ်လည် မှုများ နှင့် ဒုစရိုက်မှုများ ကျူးလွန် ရာများ မှာ တထပ် လူနေအိမ် အဆောက်အုံ တစ်လုံး နှစ်ထပ် လူနေအိမ် အဆောက်အုံ အလုံး 80 လူနေနှစ်ထပ် အဆောက်အုံ ၄လုံး
รวมมูลค่าความเสียหายปีละหลายแสนล้านเหรียญสหรัฐ สมาชิกส่วนใหญ่มักเป็นเหยื่อที่ถูกล่อลวงเข้ามา
ဈေးဆိုင် နှင့် လူနေ လေးထပ် အဆောက်အုံ နှစ်လုံး
บ้างก็เข้ามาด้วยความสมัครใจ
စား သောက်ဆိုင် နှင့်လူနေ နှစ်ထပ် အဆောက်အုံ တစ်လုံး
ฐานปฏิบัติการมักเป็นอาคารหรูที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันใช้ต้อนรับหัวหน้าขบวนการและสมาชิกที่สร้างรายได้อย่างมหาศาล
ဂိုဒေါင် 12လုံး 6ထပ် ဟိုတယ် တစ်လုံး နှစ်ထပ် စပါးအဆောက်အုံ တစ်လုံး
เมื่อเดือนที่แล้วกองทัพเมียนมาบุกทลาย
လေးထပ် ဈေးရုံ အဆောက်အုံ တစ် စုစုပေါင်း အဆောက်အုံ 148 လုံး တည်ရှိ ခဲ့ပါ တယ်။
KK Park จับผู้ต้องหาได้มากกว่า 2,000 คน ขณะเดียวกันก็มีคนงานราว 1,500 คนหลบหนีเข้ามายังพรมแดนไทย รายงานจากสื่อเมียนมาระบุว่าเจ้าหน้าที่พบอาคารรวม 148 หลัง ภายในมีทั้งอาคารที่พัก โรงพยาบาล และอาคารคาราโอเกะ ขณะนี้ได้รื้อถอนแล้ว 101 หลัง และอยู่ระหว่างดำเนินการอีก 47 หลัง ปัจจุบันสื่อต่างประเทศยังไม่สามารถยืนยันข้อมูลที่แน่ชัด แต่ตั้งแต่ทหารเมียนมาบุกทลายรังคอลเซ็นเตอร์ ชาวบ้านละแวกใกล้เคียง ทั้งในเมียนมาและประเทศไทย ต่างได้ยินเสียงระเบิดดังอย่างไม่ขาดสาย ผู้เชี่ยวชาญเผยว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการโจมตีขนาดย่อมที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบ จงใจนำเสนอต่อสาธารณะ เพื่อแสดงท่าทีตอบสนองแรงกดดันจากนานาประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อไม่ให้กระทบต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันจีนซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของรัฐบาลเมียนมา ก็แสดงความไม่พอใจที่มีชาวจีนถูกหลอกเข้าร่วมขบวนการคอลเซ็นเตอร์มากขึ้น
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ